สวัสดีครับเป็นยังไง
เอ้ย
สวัสดีครับ
เอ้ย
ตืด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับตอนสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ตึ๊ดถุย
ครับครับ
ครับ
อะเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
แบแบบู
อะเบ๊ะเบ๊ะ
บุจุบุจุชาบุชาบูชาเมมารุ
จะไม่มารู้
ชเมมารุชเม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 มารุ
มารุมารุ ชาเมมารุมารุมารุ
ไม่มารู้
ชเมมารุ
ชาเมมารุ
ไปหนึ่งไปสองเจาะสนาม
โอ้
โอ้แม่เจ้า
อุมเบโอ
พอพอพอเอาครับนี่ก็คือ ไม่เอาดีกว่าบอกไปเดี๋ยวไอ้ต้นมันพูดอีกข้อความอีก
ปีหนึ่งปีสองเจาะสนาม
โอ้แม่เจ้า
โอ้แม่เจ้า นี่คือเอาเป็นหนึ่งนะ ขอคัดก่อนเป็นหนึ่ง
ไปเลย ไปแล้วโว้ย ไปเหมือนเดิมเลยวิดัน
เลื่อนขึ้นบนแล้วเว้ย
ไป
ไปล่างแล้วเว้ย
เอาละครับหลังจากที่เฟลไปรอบที่แล้ว
ไปเพชรมานี่ มา
Don't hold back.
กลัวตาย
เอ้ย
หยอ
ไม่มั่นใจว่ากูลากแล้วกูจะได้เปล่ากูลงมาด้วยดีกว่า
นี่คือมีเถื่อนนะมีเถื่อน
วอลลิเบียวอลลิแบร์
วอลลีแบร์เว้ยทำไมชอบเรียกเบียร์จังวะ
ไม่รู้ครับมันเหมือนครับ
นี่พี่นาคครับ
What they desire.
เต้นเท่อะ Everybody let's go
You'd like to play with me.
let's
Be sure you know
go yeah ทำอะไรกันเนี่ย แจมด้วย
Take a good look. It's the last you're going to get.
เฮ้ยไม่ ได้ตบเกียนตบเกียน ตบเกียนไป อีโอเออ
อ่ะซูมไปที่อาชีพครับซูมไปที่อาชีพ
ไปดีกว่าเด็ก
No, really. Put that apple on your head.
Don't you trust me?
เอากดผิด
<laughs>
โง่เลยครับหายโง่เลยครับ
ใช้ skill มั่วเลยใช้ skill มั่วเลยต่อ
จะใช้กับใคร
Come try your luck. If you think you're in my league.
ท่าเต้นมันเกรียนอยู่ไหม
No, really. Put that apple on your head.
จุบจุบจุบ
ชูธนูดีดก็กลับมาเลยรวดเร็ว
จุบ อ๋อ โอ้
But I can make your pulse
ต้น
เฮ้ยพี่ต้นเข้าได้แล้วเว้ยพี่ต้นต้องยิงให้มัน
rise. Stop.
ยิงให้มันโดนดอกแรกเนี่ย
มันเป็นสเต็ปของมิดเดิลครับ
เข้าไปดิ
ไม่เข้าครับกูกลัวตาย
ผมยากนั่นน่ะอันนั้นน่ะ
ไม่เอาอะรอคีปไปกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเราดูดมานะเดี๋ยวเราดูดมานะ
แล้วค่อยวอลเล่
เอาตัวอะไรดี
น่าดู
โอ้ยมาตีเวน
เฮ้ย เอาเลยครับลากตัวไหนมาก็ได้เดี๋ยว
มาเลย
เรียนการครับ
ไอ้มาตีมาเก็บมาตีก่อน
เฮ้ยเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า
Let's have some real
เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่
เร็ว
fun.
ตัวยิง
ไปกลับต้นกลับ
ตามเว้ย
โอ้อะไรวะ บุตโตบุตโต
พุทโธพุทโธเออโด
Shall we?
นล้านตลอด
เดี๋ยวขึ้นกลางให้
ยิง
ลาสแห่งศีลธรรม
ตัว
อินอะไร
เจอนัดเมื่อกี้ไปจุกเลยแหละกูว่า
อินอะไร ทำไม
เรนเนกตันกับ ไอเดียวัตเยีย
Only a secret.
เจอเข้าไปแต่ละตัวอัด skill แบบโอ้โห
รีบตีบอล
แล้ว มีเถื่อนลุยเลย เฮ้ยออกเป็นแท้งให้ทีมเลยวะ เฮ้ยกลับต่อกลับ
อีกลัก โอ้ยไม่กันดู
กลับ
เอ้ย
อะไรครับ เจอขี้ทะลักเข้าไปแดกเลย
โนข้าจะตายแล้วใครต้องมาตายตรงนี้กันเลย ข้าคือ
นอน
โจผู้ยิ่งใหญ่
<laughs>
ต้องตายแบบโจเว้ย ถึงแม้ผู้ใหญ่จะตายผู้ใหญ่ก็ยังเขียวเหมือนเดิม
มันได้เท่านั้นแหละครับ
โอ้ยควิดมาแล้ว
เฮ้ยรีบได้คิวนะเว้ย
โอ้ยไม่ไหัววะ
กล บ
เลนล่างรีบๆเอาเฮ้ย
ไม่ไหววะ
โอ้ย skill ปออะไรชนิดเดี๋ยวมาตายต่อกลับเร็ว
ไม่ไหวไม่ไหว
คนตายครั้งนี้ ไอเพียงดาบวุจูของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
วูจูสไตล์เลย
วูจูสไตล์ โอปาวูจูสไตล์
นั่นแหละประเด็น โอ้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 เพชรยิงมาเลย
Playtime over.
เพชร
โอ้ลูกคีป
ยิงไป
เดินไปคีบข้าวบาทชิบหาย
โอ้ ให้เราชนลูกคีปให้แม่งเกียร์เนี่ย
เรื่องของโคตรน้อยคลิปยิงทีเดียวก็โดนไปครึ่งหลอดแล้ว
ไม่ได้เลยนะครับอย่างนี้เนี่ย
Don't hold back.
เฮ้ยเพชรไม่กดถ่ายวะ
คนถ่ายเป็นชาติหนึ่งแล้ว
เฮ้ยจริงดิโอ้โหไม่จริงนะ ไม่จริงนะต้นพลาดเรื่องแบบนี้ไปได้ไง
เพชรขอแซงเลยละกัน
แซงอะไรนี่เบียด
<laughs> เบียดเบียด เอาเข้าไปพวกเฮียนี่
เฮ้ยแซงแล้วแซงแล้ว
แซงอะไรเนี่ยยังอยู่ตำแหน่งเดียวกันอยู่เลย
วิ่งเร็ว
เฮ้ยเร็วๆดิ
แซง แซงแล้ว
เฮ้ยเร็วๆกันดิอย่าช้าโหอะไรวะ
ความที่มั่งนี่ไม่ได้คีบเลยเนี่ยมีคีบสองตัวเนี่ยอยู่ในครอบครอง เดี๋ยว
No one will stand in my way.
รอ skill ผิดเหมือน บอลลงไปบอลลง
เอาดูแล้ว
เอาวิ่งตีเอาเร็ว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 อัดอัดอัด อัดอัด
เฮ้ยขอก่อนดินัดแรกเนี่ยโหอะไรวะ
Only a secret.
อีสัตว์
ปล่อยต่อไปเถอะมันเล่นมา2เทสมันเพิ่งได้คิวตัวแรก
เนี่ย
มาเลยมาสเตอร์ยี
คุณต่อชุดดีมากโดนยำแล้วมึง เฮ้ยอย่าส้นตีนนะครับคุณต่อครับ
ครับ
เราต้องแบ่งๆกันครับล่อคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวมึงเจอตีน
ครับเดี๋ยวพยายามไม่ใช่ skill ไอ้ skill ร้าน
ให้ทุกคนทุกท่านที่ดูอยู่นะครับเป็นพยานด้วยไอ้ต้นพูดคำนี้นะครับแล้วดูตอนสุดท้ายนะครับว่าพวกเราจะได้คิวกันไหมโปรดติดตามตอนต่อไป
เดี๋ยวไอ้
เราต้องแบ่งๆกันไปอยู่คนเดียวไม่รอดหรอกครับ
เลือกสติ๊กโหดด้วย อย่าดูถูกนะเว้ย
ไม่ได้เล่นตัวนี้นานแล้วเว้ยไม่เป็นไร
ฟิเตอร์สติ๊กโหดเว้ย โหดโหดแท้เหลาเลย
ตอนนี้ไม่ได้เล่นตัวหน้าเลย
I
ทำไมต้องต่อไม่เล่นฟิดเดอร์แทนวะ
ฟิเตอร์เล่นไม่เกิดแล้วอ่ะไม่ได้เล่นนานแล้ว
ตอนนี้เหมือนกันไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันครับ
สติ๊กเล่นไม่เกิดเลยไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วครับโลก ป้อมกูรูไปอีกแล้วครับ
อ้าวแตกแล้วเหรอ
แตกแล้วครับแตก
เร็วโอ้ย
เล่นมุกใต้สะดือไม่ได้เว้ย
เร็วเร็ว เร็วเร็วกัดได้แล้ว
เอาเร็วลุยเลยต่อ ลุย
ตายเลย ไปเลยเพชร
แม่งกูตาย
บอกฟัง
เพื่อลูกหลาน
เฮ้ยลินิกตันมาจากไหนวะ
กูกลับแล้ว
ดูลินิกตันมาแล้ว
เลนก่อนดันเลนด้วยเลน
ไม่ที่จริงอะไอตออะ
เก็บป้อม
skill วิ่งเร็วทำไมไม่แทงวะแม่งค่าอีก็เยอะ
เอ็นพีเยอะอีกโดนป้อมยิงทีรถไปครึ่งหลอดอะ
ไม่มันวิ่งเร็วไปตีมันทีเดียวก็ได้อย่างน้อยก็แลกกับมันก็ยังดี
เฮ้ย กินเลย 6 วิเว้ยวิ่งไม่ทัน เสียใจวะ ข้าเสียใจจริงๆบ๊ายบาย
How tempting.
กะโอ้ยเฮ้ยป้อมบนทำไมมันดันโหดเนี่ยวะ
จะรู้ไหม
เร็วเร็วป้อมบนรีบไปเคลียร์เลยให้มันหนีไปก็ได้
ดูค่ายทีไอ้ต้นดิ
ทำได้ผมทำนานแล้วครับ
มอกันหน้า
กูรู้ต้องคุมสองเลนนะโว้ย
เรามาช่วยละ
นี่กลางปล่อยมันกันก่อนมาบนก่อน
มันเล่นตัวซับอ่ะดันเลนยาก
เล่นตัวซับอะไรโคตรยากเลยดันเลนเนี่ย
ไปช่วยแล้ว
เราตึงเลนง่ายไงเล่นตัวซับอ่ะ
ช่วยแล้วมา
เพราะไอเทมซับ
เลยไฟ
เฮ้ยรีบเก็บคิวกันให้ได้นะเว้ย
มอฟอย
นะครับ
มอฟอยเว้ยมอ
ดันแล้วกัน
ฟอยมอฟอย
เร็วต่อลุย
อีกนิดอีกนิดอีกหน่อยเอ้ยโอ้ย
No one will stand in my way.
โอ้ ย
เร็ว
พี่ต่อกูไปแล้วพี่ต่อโรเบิร์ต
มอร์กาน่าต่อเลย
เห็นใจเลือดเขา ยัง นี่ตัก
รีบคิวกันไปครับเดี๋ยวผมจะได้เก็บตอนหลัง
ขอบคุณ
ยี่ในท่าเอียได้ไปแล้วอะ โอ้
เป็นล่าง
ไปล่างต่อเลย
นี่แหละผลของการเล่นโดนลุมครับโดนยำ
เฮ้ยแต่ก็มันด้วยอะไรแบบนี้
เฮ้ยต่อไปเลนล่างได้ไหวไหมคนเดียว
เยอะ ตอนนั้นอะตอนแรกนี่คิวครบ100เลย แล้วเราก็แพ้
They've exhausted their
เฮ้ยตอบ เลนล่างไหวไหมคนเดียวเดี๋ยวเราไปนั้นก่อน
ไปสตีนอะไรอะ
สตีนเลย
ไปกับไอ้ต้นก่อนนี้เดี๋ยวเราดันเลนกลางให้มันไปตรงให้ดันเลนบนให้มันไปตรงกลางก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปด้าน ล่าง
Shall we?
มานาวก็เกลี้ยงเลยนะเกลี้ยงเก่าเลยครับ
เฮ้ย
หายโตนมา
มีรีมานาครับ
โอเคครับ
อ่ะคิวเลยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่ทัน
Let's have some real fun.
เอาเลยบ้านรีมานา
มาแล้วมาแล้ว
เอารีทั้งมานาทั้งฮิวเลยครับยัดมาให้หน่อย
เดี๋ยวมันอยู่ไหนแล้วมาตะยีมองไม่เห็น
Tell me.
เอา slow slow
เร็วเร็วเอ้ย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 
นี่ตัวนี้นี่
เร็ว
เฮ้ยขอคิวมั่งครับพี่ต่อครับพี่ต่อระเบิดครับขอมั่งครับ
เร็วเลยพี่ต้น เอาเลยยิงมันยิงมัน
ผมครับ
โอ้แดนติแล้วโว้ย
ไม่ได้ใช้หวาดสักที
ทำไมเราเวลน้อยสุดเนี่ย
Don't hold back.
ความสูสีตัวเว้ย
เดี๋ยวต้องไปช่วยหลายเลนเลยครับ
เลนบนเนี่ยดันได้แล้ว เรื่อยๆได้ เริ่มมานาน
They're mine now.
อุ้ย
รีบออก Infinity Edge ก่อนดีกว่าค่ะดับรัดค่อยออกเต็ง
โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยเชนตีฟาร์มคีฟแล้ว
เฮ้ยแบ่งเลนกันอย่างนี้ดีกว่าคุ้มดีกูไม่ตายง่ายดีแต่ต้องเจอตัวที่โหดที่สุดด้วย
ตัวอะไรวะ
ฟิดเดอร์
คือฟิดเดอร์
เล่นกับมันตัวตัวนี่โหดที่สุดเลยตัว
อุ้ยชิบหายละ
เว้ยฟิดเดอร์โหสุดในนี้แล้ว
Won't you trust?
ขอให้มันออกวิ่งเร็วมานี่คือ
อ่ะ
<laughs> ชีวิตดับ
<laughs> ตามแค่อันติมันก็
อันติมันโคตรโหดโคตรโหดอ่ะมันลดเลือดเราทุกวินาทีอ่ะ
ใช่ใช่แล้วมันถ้ามันยิ่งวิ่งตามเราทันเมื่อไหร่ก็ หมดอนาคตเมื่อนั้นเนี่ย
ว้าตาย อะไรครับ
How tempting.
Killing spree ปรี
เดี๋ยวปักปาด
ปรี
ค่า4แล้วนี่ต้นได้ค่า3
แล้วกูจะปักตรงนั้นทำส้นตีนอะไรเนี่ย
พี่จะแบ่งกี่ตัว
มากันแล้ว มอร์กาน่ามันมาแล้ว
เฮ้ยเลนบนให้พี่ต้นคุมด้วยเว้ย
Late lines open.
ไม่ไหวว่ะ
ตราบใดที่เรายังมีป้อมเราก็ได้เปรียบอยู่
เลนบน
ต้นฝากด้วยมอร์กาน่า
มาไป มึง slow กู slow มึงเอาไงกู slow มึง slow
Their desire.
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
มามึง slow กูก็ slow ดิ
ไม่ไหวว่ะพี่ต้น
ไอต้นนิดเดียวโอเค
เฮ้ยพี่ต้นไม่ไหวว่ะ
พอดีมาดูดเวลเฉยๆ
เดี๋ยวลงไป เฮ้ยเพชรเดี๋ยวขอเบี้ยกองนี้อ่ะ
เฮ้ยเราขอเพิ่มเลือดก่อนงั้น
ไม่ไหวว่ะ
1,550เดี๋ยวกลับเลย จะกลับไปออกไอ้ดาบ
ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวไปแป๊บนึงโหอย่าเพิ่งรีบตาย
Real fun.
ไม่อยู่ต่ออีกหน่อยเหรอครับพี่ต่อครับพี่ต่อระเบิด
ดูเลือดดิ มันมีสองเลย
No one will stand in my
อะไรครับจะโดนอาตูนเหรอครับ
ที่สำคัญมันมีสองเลย
ที่สำคัญมันมีสอง
นะครับ
เฮ้ยหลบ
โอ้ย
เฮ้ยถ้าเกิดถ่ายแองเจิลซามูไรกูว่าโคตรโคตรแหลกแน่เลย
คือโคตรแรงอะใช้กันทำอะไรอะ skill
หายอ่ะ
frame rate เหลือศูนย์อะ
สิ้นลบไป frame rate
frame rate ติดลบ
อ้วกแตกเลย frame rate
frame rate ติดลบเฮ้ย
เฮ้ยต่อดันเอานะ
มาตีหายไปไหน มาตีมาตีตายตายตายไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว เฮ้ยเฮ้ย
ไหนมาช่วยแล้วเนี่ย ไม่ต้องหนีเอาเลยต่อ
มาตี เฮ้ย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 สี่
เราต้องแบ่งปันกันบอกแล้ว
ต้นนายแก๊งไปเรื่อยๆแหละดีแล้วจะทำให้เราได้คิวด้วย
เออสิ มึงจะให้เลนเน่าเหรอครับ กูก็หมุนไปอย่างนี้เรื่อยๆล่ะ
มันจะดีต่อคุณด้วยครับ
มันดีต่อคุณนะครับ
รอ damage โหดก่อนนะ ลุง
เอายัดต่อไปเถอะ
เฮ้ยอันนี้มันเกาะ damage เว้ยไปดูมาแล้ว
เหรอ
เออเกาะ damage เว้ย
ออกก่อสะท้อนมาก็
เฮ้ยออกไอ้กอดเด้งเลือดอ่ะ1,000อ่ะ
ก่อเขียวอ่ะ
ไอ้กอดเขียวอ่ะ
เกาะ2,000เลย
มันให้ออกเลยจำรู้สึกนะ
เลือด 2,000
เริ่มคิวง่ายแล้ว แล้วกูจะไปปักหวาดตรงใกล้ป้อมทำไมก่อน
คิวยัง
They're mine now.
วิชิบหายใกล้ตายครับ
หวานเหรอ
ไม่เอือเละ
เพชรโดน
วิ่งไม่ทันว่ะ
เพชรโดนเป็นปัด
ช่างมัน
แก๊งไม่ทันโทษทีเดี๋ยวไม่ได้เล่น jungle
ทำไม jungle มาอยู่ในป่ามัน
ไปเลย ก็ jungle ไงเขาที่เขามีไว้ไอ้นี่
ไป
มีอะไรแกงโดยเฉพาะ
เงี้ยแก โอ้โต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 
มามึงตันกูใช่ไหม
ระวังต้นด้านล่างซึมเละแล้วป้อม
กูช่วยได้แค่นี้แหละ
Don't you trust me?
มามึง slow กู slow
ลิตันลิตันตายตาย
เออตายแน่พี่ต้น
ตายตายตาย
เฮ้ยรอป้อมเฮ้ยรอป้อมเฮ้ยรอป้อม รอป้อมเฮ้ยพี่น้องรอป้อมเว้ย เฮ้ยรีบรีบรีบยัดป้อมเลยเดี๋ยวเลนกลางนี่กูจัดให้เลยป้อมแรกจะเหวยก่อนเลยเว้ย จะเปิดเขาเรียกอะไรดีเปิดซุงครับเปิดซุง
งัดกันก่อนเลยไปตีป้อมก่อนเลย
เจอหมอฟิดเดอร์ทีเดียวนี่อ้วกเลยครับ
โอ้ยได้ดาบไอ้นี่มาแล้ว
They've exhausted their use.
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเลนกลางยัดก่อน อีเชี่ยมากี่ตัวเนี่ย ไม่ต้องหนีสัตว์
Let's have some real fun.
เร็วเพชรมากลางเลย เฮ้ยพี่ต้นทำไมได้ของแพงเร็วจังวะ
ก็นั่งแก๊งอยู่เนี่ยดูคีปที่ด้านข้าวไปกี่ตัว
70 31ครับ เร็วเร็วเร็วตีเลยตีเลย
เฮ้ยเนี่ยรีบอยู่เห็นเปล่าโอ้โหเซ็งตีป้อมแล้วไม่ติดคี
ตีป้อมติดเคียป้อมตีติดเคียตายแน่
ไปต่อกลับ
ครับ ไปล่างไปละ
ต่อลงล่างนั่นแหละเดี๋ยวป้อมแตกเดี๋ยวเดินคุมเลนไปเรื่อยๆแก๊งไปเรื่อยแหละเดี๋ยว
ไม่เวลาไม่ไหวก็วิ่งเลยไม่ต้องออกรองเท้าวิ่งเร็วเลย
โอ้โห
จะวิ่งไม่ทัน
Back.
ไม่เอาเว้ยมันต้องออกอันนี้แหละ ไม่งั้นไม่ครบสูตรครับ เดี๋ยวมายัดเลนบนที
มาตีมาตีตายตาย มาตี
ขอ support
มันหยาบเกินไปแล้วมันมาฮิวต่อหน้าเลยมันฮิวต่อหน้าเรา
โอ้โหดันกูเหรอดันกูเหรอเหี้ย
โอ้ย
เจ็บจี๊ดเลย
แม็กจัดการเองเพื่อน
มามึงช่วยเพื่อนมึงตายทันเพื่อนเลยทั้งนั้น
นี่
My way.
เอาเลยเพชรเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
กูจะแก๊งต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวฟิดเดอร์วะพี่
อ้าวทำลายป้อมเลย
เราต้องแบ่งปันครับต้องกดแชร์เว้ย
เนี่ย
How
subscribe ไลค์แชร์
ใครไม่กดแชร์ไม่ใช่เพื่อน โคตรเจ็บเลยคำนี้ไม่กดแชร์ไม่ใช่เพื่อน
ก็ผม
มาแล้วพี่น้องตายห่ายกแก๊งเดี๋ยว
ไอ้ฟิดเดอร์ตัวเดียวตายทั้งแก๊ง
ต้องลากมาทำไม
ดึงกับระเบิดมาไว้แล้ว
เอ้
ดึงกับระเบิดมาแล้ว
มันระเบิดขึ้นมานี่คือตู้มเลยนะครับ
ฟิดเดอร์ตัวเดียวหลับทั้งแก๊งเลยถ้ามันโหดขึ้นมาถ้ามันออกเวทมากอะหลับแน่
อ่ะ
ตัวเดียวฆ่า
เพชรครับอย่าล่อมันมานะ
ตัวเดียวไม่แน่อาจจะได้เอเลยก็ได้นะอันตีมันนะ
ไม่รอดมาแล้ว เฮ้ยได้เพนตาคิวเว้ย
มึงเอาเอทธรรมดาไม่ได้เลยครับ
They're mine now.
มึงต่อไหวไหม
อะ
ออกดาบส้นตีนมาทำไมครับ
คุย
ทำไมอะ
โคตรน่าตบเลยอะออกดาบนี้มา
ดาบไอ้นี่เนี่ย
ดาบล้านะครับ
เออทำไมอะ
ออกรองเท้ากันเถอะเองอะ
เออ
ดันเลนล่างด้วยไป
รองเท้าอะไรวะ
<coughs> รองเท้าวิ่งเร็วก็ได้
รองเท้าไอ้นี่มาต้านทานเวทเว้ย
ไม่เอาวิ่งเร็ววะ
ก็ให้เอาต้านทานเวทเออเอาวิ่งเร็วดีกว่าเว้ย
เอาที่แบบเวลาไม่ได้ตีใครแล้วมันจะวิ่งเร็วอะ
เนี่ยไอ้รองเท้านางฟ้า
ครับเบอร์รองเท้าสายแก๊งไม่ใช่นะ
เออก็ให้หมาต่อไง
How tempting.
ต้องตีนมากันหลายตัวกูจะรอดไหมเนี่ย
โอเลโบ บอเรลองเย็นดิ
โอ้ชาเย็น
นี่
วันนี้มีเรื่องร้ายๆเอาชาเย็นเยอะมากเลย
ใครว่าชายเย็น
Only a secret.
มันเป็นชื่อของอาหารชนิดหนึ่งครับ
ชื่อของเครื่องดื่มเว้ย
ชาเย็นมันทำไม
ชาเย็นถามคุณเพชรดูสิครับ
ทำไม
เฮ้ยเหี้ยมาไฟตูม
มัน
ก็ไม่โดนไม่รีเจนแล้วหลับ
ไม่
เฮ้ยข้าไม่มีเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ตาย
เจ้าข้าเพื่อนข้า
สู้ต่อเลยพี่น้องสู้ต่อเลยครับ
เฮ้ยมันจะไปแก๊งฝั่งไอ้นั้นป่ะฝั่งต่อจากนั้นไป
เฮ้ยจะมาเลยมาเลย
เอาให้ได้คิวเกิน50ก่อนเว้ยเราให้ได้คิวเกิน50ก่อนแล้วเราค่อยดันป้อมกัน เราต้องทยักทยอยไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวโดนมันเอ็น
เฮ้ยมอไฟมาเว้ย
Don't you trust me?
เดี๋ยวมาอ่านว่ามอไฟเหรอวะ
เอาเลยเลย
ไม่รู้กูเรียกมอไฟ
เป็นลากมาสักตัวดิ
หรือจะอ่านมอฟิเต้
โอ้ยผิด